สวัสดีจ้ามาจ้ามื้อนี้มาพ้อค่ะต้อยกุมภา ชาแนล14แล้วเนาะจ้ะเนาะ เอาแก้วลุกก่อนมื้อนี้อาต้อยสิมาพาเฮ็ด ทูน่าทอดไข่เนาะ นี่จ้ะอาต้อยก็ใส่เป็นอันทูน่ายี่ห้อนี่เนาะ เกินทุนฟิตเนาะมันอยู่ในอันน้ำเกลือพี่น้อง ถ้าของอันนี้ของในเยอรมันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้อาต้อยก็ใส่ไข่ไก่3ฟองเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ ผงปรุงรสจ้ะพี่น้องโอ้เห็นอันนี้เนาะแฟตมันนี่โพดผงปรุงรส อันนี้ก็สิเป็นเกลือเด้อจ้ะเด้อถ้าอาต้อยใส่ผงปรุงรสแล้วอาต้อยสิบ่ค่อยใส่ชูรสดอกจ้ะเพราะความนัวมันอยู่ในนี่แหละเนาะ มาจ้ะเฮาก็สิมาตีอันไข่กันก่อนนะจ้ะเนาะ สูตรนี้แซ่บพี่น้องสูตรนี้ มันคือเฮาได้กินอัน ไข่ทอดกับน้ำพริกไปในโตอะนะ ประมาณนี้แหละจ้ะไข่ แล้วต่อยก็สิมาอัน ใส่กระเทียมเด้อพี่น้องเด้อ กระเทียมใส่หลายๆพี่น้องมันต้านโรคโควิดอันนายเทนได้เด้อนี่ มันเน่าเอาออกเอาออกพี่น้อง เดี๋ยวเกิดเป็นพยาธิเนาะ ใส่ลงไปพี่น้องเนาะ กระเทียมซื้อมาหลายพี่น้องก็ต้องเฝ้ากินเนาะ เฮ็ดกับข้าวแลงนำแหละพี่น้อง ให้คุณลุงกิน โอ้ยแม่ มือไปตำขากล่องพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดบ่มักกระเทียมก็ใส่ไปหน่อยๆเด้อจ้ะพี่น้องแต่ช่วงนี้อาต้อยหวังพึ่งกระเทียมแน่แหละ มันขาเชื้อได้เนาะพี่น้องเนาะ ผงปรุงรสใส่ลงไปเลยจ้ะ มะนาวเนี่ยอาต้อยสิใส่ที่หลังเด้อพอจะใส่ไปตอนนี้ก็ไข่มันสีบ่งามแล้วก็น้ำปลานิดหน่อยพี่น้อง แล้วสิเข้มโพดเนาะ อาต้อยใส่เกลือนิดนึง เกลือประมาณหยิบมือแหละพี่น้อง ที่มันเข้ากันกันเนาะเครื่องปรุงทุกอย่าง เราก็สิมาใส่ทูน่ากันเลยจ้ะ ใส่ทูน่าลงไปเบิดเลย พี่น้องบ่เห็นน้ำเนาะต้องเอามือนี่จับ พี่ตายเอาให้เบิดเนาะ ถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็เติมพริกลงไปอีกเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องไปบีมันละเอียดมากจ้ะบัดนี้อาต้อยก็ใส่บักนาวจ้ะ ไผมักส้มหลายใส่หลายเด้อพี่น้อง ไผบ่มักส้มก็ใส่นิดเดียวพอ อาต้อยมักออกส้มๆตัว ที่จริงอาต้อยสิใส่ในกระทะเนาะบักนาวแต่ว่าต้องใส่ตอนนี้เพราะว่าทูน่ามันสิออก คือเอิ้นจั่งใดเหม็นคาวมันเหม็นคาวนิดๆเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะเดี๋ยวเราก็จะไปทอดกันเลยเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะบัดนี้กระทะฮ้อนแล้วเนาะอาต้อยก็สิใส่ น้ำมันถั่วลิสงคือเก่าล่ะจ้ะเพราะว่าอาต้อยสิมัก ใส่ของพวกนี้เนาะเพราะว่ามันดีต่อร่างกายดีต่อสุขภาพนะพี่น้อง พอแล้วก็โฆษณาน้ำมันถั่วลิสงซะเลยเนาะ ทาผิวทาหน้าได้เด้พี่น้อง กินวันละหน่อยเพื่อสุขภาพก็ดีนะ มาจ้ะ รอยมันอ่อนน้อยนึงเนาะ มื้อนี้อาต้อยบางหันอาต้อยแอบหยิบชิมๆไปนิดนึงพี่น้องมันอ่อนเข้มไปหน่อยนึงแต่ว่าความเปรี้ยวความหยังพอดีล่ะจ้ะ อาต้อยใส่น้ำปลาอีกนิดนึงนะจ๊ะพี่น้อง ระวังนะบ่ให้มันเข้มหลาย ประมาณนี้ล่ะจ้ะ พอเดี๋ยวแต่มันอ่อนเข้มเฮากะยังกินกับพริกน้ำปลาได้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แซ่บคือเฮากินอันไข่ทอดกับ ไอ้น้ำพริกเลยแหละพี่น้อง ต่อยลองเซิร์ฟๆเบิ่งก่อนเดี๋ยวคนมันเข้ากันนะพี่น้องเนาะ เสียงก็พอได้อยู่เด้นี่เนาะเทลงไปเลยจ้ะพี่น้อง ที่ได้ กินแต่ว่ากินน้ำปลาอยู่นี่แห้งๆพี่น้อง นี่จ้ะ ทูน่าทอดไข่หรืออีกชื่อหนึ่งของอาต้อยก็คืออัน ไข่คั่วทูน่าเด้อพี่น้อง หรือทูน่าคั่วไข่แหละมันเอิ้นได้หลายชื่อเนาะ ค่อยๆคนไปพี่น้อง เฮาก็คั่วไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อคั่วจนมันแห้งอ่ะพี่น้องใจเย็นๆ บ่มีหยังหลายเลยพี่น้องให้บอกง่ายๆช่วงวิกฤตเนาะ <laughs> ช่วงภาวะฉุกเฉินเช่นนี้เนาะมีหยังเฮ็ดกินก็เฮ็ดกันไปพี่น้อง คั่วไปเรื่อยอันนี้อาต้อยใส่ไฟแห้งอยู่ มันจะได้แห้งเร็วๆนะพี่น้องถ้าไฟอ่อนไปนี่มันสิเป็นน้ำเด้อพี่น้องเด้อใส่ไฟแห้งคั่วไป คั่วไปเรื่อยพอช่วงมันแห้งแล้วเราก็เริ่มเบาเตาแล้วเนาะจ้ะเนาะอาต้อยก็เหลือไฟปานกลางแล้วบัดนี้เพราะมันบ่เป็นน้ำแล้วเนาะ คั่วไปเรื่อยพี่น้องจนมันแห้ง จ้ะ คั่วอาต้อยสิคั่วจนไข่มันดีดน่ะนะ คั่วไปเรื่อยเด้อใจเย็นๆพี่น้อง เหลือไฟปานกลางเลย เพราะถ้าบ่คั่วไฟแห้งว่าหั่นมันสิเป็นน้ำ ทูน่ามันเป็นน้ำอยู่แล้วอะเนาะ เราใส่ที่ร่องซัดไปเบิ่ง ว้ายมือโปรขนาด คั่วไปเรื่อยพี่น้อง หอมหอมอยากให้พี่น้องได้กินเด้พี่น้องเอ้ย มาจ้ะพี่น้อง อาต้อยก็คั่วไปจนแห้งแล้วเนาะได้ยินบ่ เสียงทั้งไข่ทั้งปลาเลยแตกนี่ หอมหอมพี่น้องจะให้พี่น้องได้กินเด้ ได้แล้วอาต้อยสิพลิกกระทะ ซิดเข้าหน้าเจ้าของได้พี่น้อง จ้ะอาต้อยใส่ประมาณนี้แหละจ้ะ ถ้าผู้ใดอยากให้เหลืองก็นี่ก็ปล่อยอีกให้นานก็นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่กำลังดีเลยพี่น้อง สีกำลังงามเสียงไข่เสียงปลามันแตกระวังเด้อพี่น้องแต่ใส่เตาแก๊สนะเนาะปัญหามันสิแตกใส่ตา พอจวงนี้กับไฟอ่อนๆมาหันเอาต่อยใส่ไฟปานกลางเด้อขัว แล้วต่อยชิมก่อนนะพี่น้อง ชิมให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับเอาต่อยสมนิดๆเค็ม เผ็ดหอมกระเทียมเนาะ สูตรนี้พี่น้องเอ้ยคุกก็เข่ากินเด้อ เนี่ย ทูน่าทอดไข่หรือว่า อันเอียง ทูน่าขัวไข่เนาะพี่น้องเนาะหรือไข่ขัวทูน่าก็ได้จะเอิ้นชื่อหยังก็ได้แต่อาต้อยเอิ้นแต่อันทูน่าขัวไข่ปกติ ฝ่ายลูกชายเอิ้นอัน ไข่ขัวทูน่า <laughs> ตาละซื้อเอิ้นกันลูกชายอาต้อยมักเด้นี่ ถ้าบ่มีแตงกวาพี่น้องกินแกงกับแตงกวาเบิ่งโอเคจ้ะเดี๋ยวอาต้อยไปจัดจานพืชหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ะพี่น้องอาต้อยกะ จัดใส่จานเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเด้อ ยังไดก็แซ่บบ่คันชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาต้อยในเด้อจ้ะมาเบิ่งจ้ะอาต้อยใส่เบิ่ง มันสิเป็นล้วนๆเด้อจ้ะเด้อนี่ เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่ง มันสิล้วนประมาณนี้คลุกข้าวแซ่บแซ่บพี่น้องนี่ นี่จ้ะ ประมาณนี้เลยจ้ะอาต้อยซิมให้เบิ่งก็ได้ แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บอีหลีจ้ะ ถ้ามีแตงกวากินแก้มเนาะพี่น้องแล้วก็ขิงสดโอ้ยแซ่บเป็นหยังแล้ว ก็คลิปนี้ก็ ฮักกันแพงกันเด้อพี่น้องขอโทษเด้อต่อยเคี้ยวข้าวไอ้ช้อนพี่กันในปาก ฮักกันแพงกันพี่น้องเฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮักหาในสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้จ้ะ เฮาสิมีความสุขทุกครั้งเด้อเด้อพี่น้อง คลิปนี้อาต้อยก็ต้องลาไปแค่นี้ก่อนแหละจ้ะ สวัสดีค่ะ